เริ่มยัง โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้พวกเราก็มาอยู่ใน กันในเกม Minecraft ซึ่ง Minecraft วันนี้จะไม่ใช่ธรรมดาเพราะผมมากับ นี่ ด็อกเตอร์เซปิงใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ด็อกเตอร์เซปิง ซึ่งเขาถามว่าเขามีหน้าที่อะไรเนี่ย ก็ มาดูกัน สังเกตตรงเลเวลของผมนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ แล้วนี่ ปั้ง จะเป็นแบบนี้หน้าที่ของเขาก็คือคอยเสกเลเวลให้เรา นี่ผมก็เริ่มเล่นไปแล้วสักนิดนึงนะครับ แล้วนี่ผมก็ยืม skin พี่เอิร์ธมาใช้ด้วย เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ครับ อันที่จริงมีคนอื่นอีกแต่ว่าตายหมดแล้วครับ โดน creeper ระเบิดตายครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดแบบว่า เป็น EP ใช่ไหมครับ โอเค ดีเพื่อน นายเป็นใครเหรอ ไก่ตอนนี้ต้องการเนื้อ ตายไปแล้วอีกหนึ่ง วันนี้ก็จะมาเริ่มเอาชีวิตรอดแบบเป็น EP จริงจังสักทีครับ เฮ้ย ก็เริ่มกันเลย อุ้ย ยังไม่มีอะถ่าน นี่ผมก็เล่นแบบในมือถือครับ นี่ ปิดช้าก่อน โห เลเวลในดอกแทบไม่เพิ่ม โอ้ย นาน นานแท้เนาะ นี่เหล็กเยอะอ่ะ โอ้โห โอ้โห เหล็กเยอะแต่ว่าของอย่างอื่นไม่เยอะ เยอะมาก ไม่มีเพชรให้ด้วย โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต เน็ตผมไม่จะทิ้งอยู่แล้วครับ โอ้ยหิว บรรเทาได้นิดนึง นิดนึงจริงๆ มีเพื่อนมาใครอยู่ไหม นายชื่ออะไรเหรอ นายชื่ออะไรเหรอ นี่ผมเกิดตรงไหนผมก็ยังไม่รู้ น่าจะเป็นบึง บึงอะไรนะ บึงน้ำ ผมก็เรียกว่าบึงน้ำ เพราะผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้ว อาหารอาหารอาหาร อาหาร เราต้องการอาหารเป็นอย่างด่วนเลยครับ ถ้าถามผมว่าจะเอาด็อกเตอร์จะเอาแบบ NPC แบบนี้มาจากไหนก็ นี่คือคำตอบในกล่องครับ อันนี้ครับ ผมเสกเข้ามา กินเดี๋ยว กินก่อนค่อยว่าเก่า ขาดอยู่ ว้าว เฮ้ยถ่านเยอะ โอ้โห